สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราในรายการป้องปากอยากเล่านะคะกับคุณณภาพร และดิฉันค่ะวารีค่ะพบกันในเวลาเดิมนะคะเวลา 11:30 น.ถึงเวลา 12 น.โดยประมาณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการป้องปากอยากเล่าได้นะคะถ้าหากว่าสะดวกที่จะติดตามผ่านทางทีวีที่บ้านคุณผู้ชมก็กดไปที่หมายเลข 11 นะคะหรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์คุณผู้ชมก็ชมได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานโดยพิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON นะคะหรือว่าไม่สะดวกในการที่จะรับชมนะคะในช่วงเวลานี้ก็สามารถที่จะติดตามรายการป้องปากอยากเล่าได้นะคะผ่านทางช่อง YouTube ของทีวีอีสานโดยพิมพ์เข้าไปที่คำว่า NBT 11 อุบลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราก็มีหลายข่าวที่อยากจะเอามาเล่า
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เอามาแชร์ด้วยโดยเฉพาะสงกรานต์นี้หลายคนก็นะคะเตรียมที่จะไปท่องเที่ยวไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วเพราะว่าปีนี้ประเทศไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะก็มีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จัดยิ่งใหญ่เลยนะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 21 เมษายนกันเลยทีเดียวแต่ว่าบางพื้นที่เขาก็มีการจัดกันทั้งเดือนเลยนะคะซึ่งที่อุบลเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะจัดทั้งเดือนเลยนะคะที่แก่งสะพือนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของสิทธิ บัตรทองนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้เขามีการเพิ่มสิทธิเรื่องของการรักษาสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหานะ
ใช่ค่ะ
เวลานอนคือบางทีมันนอนแล้วมันหยุดหายใจไปชั่วขณะนะ
อา ค่ะอันตรายมากเลยนะคะแบบนี้
อันตรายมากแล้วทีนี้บางคนโดยเฉพาะในช่วงวัยทำงานนะคะก็เป็นเหมือนกันนะคะตอนนี้ทางสปสช.เขาก็มีการเพิ่มนะคะเรื่องของสิทธิการเข้าถึงเรื่องของการรักษาในโรคนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องของการโอนเงินผิดต่างๆนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราโอนเงินผิดเนี่ยเราจะมีวิธีการดึงกลับมายังไงนะคะเดี๋ยวไปรอติดตามกันค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าข่าวแรกวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ในปี 2567 ปีนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีมีหลายพื้นที่เลยไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกหรือว่าภาคกลางแต่ว่าหลายคนก็มีอยู่ในใจแล้วล่ะนะคะว่าจะไปที่ไหนกันบ้างแต่วันนี้เราก็มีการสรุปมาให้คุณผู้ชมได้มาติดตามกันด้วยว่ามีที่ไหนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะโดยนะคะงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ในปีนี้ปี
ค่ะ
2567 นะคะ มีชื่องานว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เป็นงานใหญ่เลยนะคะ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็มีเป้าหมายนะคะในเรื่องของการผลักดันเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของสงกรานต์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์นะคะ ประเทศไทยติด 1 ใน 10 นะคะ festival ของโลก โดยมีการจัดขบวนพาเหรดสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีการนำเสนอเรื่องของความสวยงามนะคะ ความวิจิตรตระการตา แล้วก็สะท้อนเรื่องของอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นงานสงกรานต์เนี่ยนะคะ เหมือนเราวันนี้ก็แต่งตัวมาด้วยชุดลายดอกนะคะเป็นสีสันของสงกรานต์กันด้วย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนที่ไปทำงานในต่างถิ่นต่างพื้นที่ หรือว่าทำงานอยู่ในเมืองหลวง
ค่ะ
นะคะ ก็จะถือโอกาสนี้เดินทางกลับมากับ ที่ภูมิลำเนานะคะ มารดน้ำดำหัวขอพร ผู้สูงอายุผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็บุพการีที่บ้านนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะในส่วนของการจัดงานเย็นทั่วหล้านะคะมหาสงกรานต์นะคะจะเริ่มจัดเมื่อไหร่ที่ไหนนะคะโดยนะคะกิจกรรม จัดในระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะบริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวงนะคะงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ในปีนี้มีอะไรบ้างนะคะงานมหาสงกรานต์
ค่ะ
World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 จัดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 15 เมษายนนะคะ 2567 บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวง โดยมีไฮไลท์ในงานอย่างนี้ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
ก็คือมีการจัดกิจกรรมขบวนพาเหรดมหาสงกรานต์นะคะ ในวันที่ 11 เมษายน 2567 โดยมีการเริ่มต้นขบวนนะคะจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศบริเวณถนนราชดำเนินกลางและสิ้นสุดที่ท้องสนามหลวง ขบวนพาเหรดนะคะกว่า 20 ขบวนด้วยกันเลยค่ะ โดยมีนะคะขบวนรถพระพุทธรูปนะคะ ขบวนรถเทพีสงกรานต์ประจำปี 2567 มโหธรเทวี เสด็จสายยานลืมเนตรเหนือหลังนกยูงนะคะ โดยเราได้รับเกียรตินะคะจากแอนโทเนียโพเซลนะคะ รองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ และก็ต่อด้วยนะคะขบวนพาเหรดจังหวัดนะคะที่มีอัตลักษณ์การจัดเทศกาลสงกรานต์ที่โดดเด่น เช่นนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ขอนแก่น ชลบุรี สมุทรปราการ นครศรีธรรมราช เชียงราย หนองคาย พิษณุโลก สงขลานะคะ บุรีรัมย์ พระนครศรีอยุธยา นครพนม ลำปาง เลย สุโขทัย และภูเก็ตนะคะ โดยขบวนเหล่านี้ค่ะ เป็นขบวนพาเหรดซอฟต์พาวเวอร์ 4 สาขานะคะ ได้แก่ทั้งด้านแฟชั่น เกม ภาพยนตร์ซีรีส์ และ festival ต่างๆ ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าหลากหลายนะคะในกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยู่ใกล้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมงานนี้กันได้เลยนะคะซึ่งกิจกรรมภายในบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะก็มีการจัดเวที แสดงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะคะ อย่างเช่น การแสดงโขนนะคะรำมโนรา แล้วก็การแสดงที่ร่วมสมัยมีการผสมผสานนะคะ การแสดงดนตรีนะคะออเคสตรา แล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็จะมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ ซึ่งนะคะโซนสงกรานต์อัตลักษณ์ 5 ภูมิภาค ชมความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มาที่กรุงเทพมหานครนะคะ หรือว่าอยู่ในภูมิภาคอื่น หรือว่าอยู่ที่กรุงเทพแล้วอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดจะไปที่ไหนกันบ้าง ชวนคุณผู้ชมไปที่นี่เลยนะคะ ที่เชียงใหม่เขามีประเพณีนะคะ เวณีปีใหม่เมืองที่เชียงใหม่ด้วยนะคะ ส่วนใครอยากจะไปเที่ยวในโซนเมืองเก่านะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีงานเหมือนกันนะคะ ชื่องานก็คือประเพณีสงกรานต์กรุงเก่านั่นเองนะคะ หรือว่าจะไปที่จังหวัดเลยก็จะมีประเพณีแห่ต้นดอกไม้อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ที่ชลบุรีก็จะมีประเพณีก่อพระทรายวันไหลนั่นเอง แล้วก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็จะมีประเพณีแห่นางดานด้วยนะคะ หลายจังหวัดหลายภูมิภาคกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เรื่องของโซนซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ก็จะมีการนำเสนอเรื่องของอัตลักษณ์ในแต่ละสาขาไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา อาหารท่องเที่ยวหนังสือ แล้วก็การออกแบบด้วยนะคะ อย่างเช่นสาขากีฬาก็จะมีการนำเสนอภายใต้แนวคิดที่ว่ามวยไทยนะคะ มหาสงกรานต์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการชมการแสดงไหว้ครูมวยไทย การแสดงนาฏยุทธมวยไทย การแข่งขันมวยไทย โดยมีนักมวยนะคะ ซึ่งเป็นชาวไทยที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมงาน รวมทั้งมีการสาธิตเรื่องของมวยโบราณด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องของมวยไทยมากๆเลย แล้วก็ถือว่าเป็นต้นตำรับที่ต่างชาตินะคะ ก็ให้ความสนใจ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาเรียนกัน เวลาที่มาเที่ยวเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขามักจะซื้อกางเกงกลับไปด้วยนะกางเกงมวยไทยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเลยนะคะ
ค่ะพี่กุ้งคะในส่วนของด้านอาหารนะคะเหมือนกันค่ะมีแนวคิดก็คืออาหารหน้าร้อนเย็นชื่นใจมหาสงกรานต์นะคะเป็นการสาธิตอาหารไทยโบราณอาหารไทยชาววังนะคะแล้วก็เป็นการจำหน่ายอาหารหน้าร้อนในรูปแบบฟู้ดทรัคนะคะซึ่งสาขาท่องเที่ยวเชิญนะคะทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์365วันมหัศจรรย์เที่ยวเมืองไทยเสนอการขายแพ็กเกจการส่งเสริมท่องเที่ยวภายในประเทศของเรานะคะรวมถึงลานเล่นน้ำการแสดงน้ำพุประกอบดนตรีอุโมงค์น้ำถังน้ำล้นยักษ์สถานีน้ำสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมเล่นน้ำกันบริเวณนั้นนะคะโดยก็จะมีการจัดโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุดยอดของดีโอท็อปของประเทศไทยของเราด้วยนะคะโดยทั่วประเทศก็จะมาวางขายโอท็อปกันโดยมีการจัดนะคะในวันที่
ค่ะ
13 เมษายน 2567 เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทย จะจัดให้มีกิจกรรมพิเศษนะคะ มีการทำบุญตักบาตร กิจกรรมสรงน้ำพระเพื่อขอพรเสริมสิริมงคล รดน้ำผู้สูงอายุเพื่อร่วมอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามอีกด้วยค่ะพี่กุ้ง
ค่ะนะคะก็หลายภูมิภาคหลายพื้นที่นะคะมีการจัดงานและที่สำคัญงานนี้ก็จะมีการถ่ายทอดเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นพลังแห่งซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่นะคะให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาเยือนที่เมืองไทยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ น่าไปมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนคุณผู้ชมละกันนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พี่กุ้งมีแผนจะไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์ไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนไปบ้านเราใกล้ๆที่แก่งสะพือ
ว้าว เขามีงานอะไรคะพี่กุ้งในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ปีนี้นะคะคุณผู้ชมคะที่แก่งสะพือต้องบอกว่าเป็นปีทองจริงๆนะคะที่หลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะไปเที่ยวที่แก่งสะพือเพราะว่า1ปีมีเพียงครั้งเดียว
ค่ะ
ที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เขามีการเปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนปากมูลนะคะทำให้น้ำในแม่น้ำมูลลดระดับลงเกาะแก่งหินต่างๆที่สวยงามที่อยู่ด้านล่างของแม่น้ำมูลก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมาทำให้มีเกาะแก่งหินเล็กๆหรือว่าคล้ายๆกับน้ำตกเล็กๆกลางแม่น้ำมูลแบบนี้สวยงามมากๆเลยที่สำคัญเปิดให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้ตลอดเดือนเมษายนกันเลยทีเดียวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกุ้งพาคุณผู้ชมมาที่แก่งสะพือนะคะที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างคะด้านหลังเป็นยังไงบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะเพราะว่าสงกรานต์ปีนี้นะคะทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่าเขื่อนสิรินธรนี่แหละนะคะเขามีการเปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนปากมูลนะคะก็ทำให้ตอนนี้นะคะเริ่มที่จะเห็นเกาะแก่งที่สวยงามแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญคือเขาจะเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมนะคะตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30เมษายนกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลย ค่ะนี่บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือการเตรียมงานนะคะที่จะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะที่นี่จะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะก็จะมีการเตรียมงานกันนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเปิดในวันที่ 9 นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเปิดให้มาเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนแล้วนะคะบรรยากาศก็ถึงแม้ว่าจะเป็นการเตรียมงานแต่ว่าบรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะมีนักท่องเที่ยวนะคะทั้ง ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวคลายร้อนกันนะก็จะมีให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะจะมีห่วงยางนะคะให้เช่าด้วยแล้วก็มีชูชีพด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นน้ำนะคะมีชูชีพแล้วก็มีห่วงยางให้เช่าบริการด้วยแล้วก็จะมี นะคะหน่วยปฐมพยาบาลจากทางกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนะคะแล้วก็จะมีทางงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนะคะก็จะมาดูแลความเรียบร้อยเผื่อหากว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่อาจจะเป็นเรื่องของ การที่เราจะต้องช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอะไรที่แบบฉุกเฉินขึ้นมานะคะพี่ๆเจ้าหน้าที่จากตรงนี้ก็สามารถที่จะ ช่วยได้ทันท่วงทีเลยนะคะก็จะเป็นจุดให้บริการอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศของการเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวนะคะ โอ้โหนะคะเราจะสังเกตเห็นทุ่นตรงนี้ก็คือจะเป็นทุ่นที่ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่อำเภอ พิบูลมังสาหารนะคะทำเป็นแนวเขตกั้นนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นในช่วงด้านบนของน้ำนะคะไม่ให้เลยจุดที่มีการวางทุ่นเอาไว้เพราะว่าระดับน้ำก็อาจจะลึกขึ้นแล้วก็มีการติดตั้งธงเป็นสีเหลืองไว้แล้วก็ขึ้นสัญลักษณ์ว่าอันตรายนั่นเองนะคะจะมีเฉพาะเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เรือท้องแบนตรงนี้เอาไว้คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะหากว่าอยากได้ รับความช่วยเหลือนะคะบรรยากาศที่เห็นก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวมาเล่นนะคะโขดหินต่างๆนะคะก่อนหน้านั้นโขดหินเหล่านี้จะอยู่ด้านล่างนะคะของแม่น้ำมูลนะคะในช่วงที่น้ำหลากน้ำเยอะเนี่ยนะคะตรงนี้นะคะก็จะไม่ได้โผล่ขึ้นมาแบบนี้จะอยู่ใต้น้ำนะคะแล้วก็ จะเกิดการกัดเซาะนะคะทำให้เป็นหินรูปแบบต่างๆคล้ายๆที่ 3,000 โบกนะคะ 3,000 โบกที่อำเภอโพไซนะคะก็จะเป็นหินในลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นโขดหินขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะเวลาที่น้ำไหลผ่านเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นคล้ายๆกับว่าเป็นน้ำตกขนาดเล็กๆนะคะไหลผ่านมาแบบนี้นะคะก็จะทำให้เกิดความสวยงามและนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเล่นได้เลยสังเกตเห็นนะคะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กๆนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมด้วยก็จะมากับผู้ปกครองนะคะมาเป็นครอบครัวนะคะแต่ละคนถ้ามาแล้วนะคะก็จะเล่นอยู่ในระยะสายตาระยะการดูแลของผู้ปกครองด้วยแต่ว่าหายห่วงเลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกแล้วก็ ให้บริการอยู่จุดนี้ด้วยนะคะที่นี่นะคะยังมีเขาเรียกว่า มีร้านขายของที่เป็นของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของขนมของฝากของที่ระลึกด้วยเดี๋ยวจะพาเดินไปดูในช่วงข้างบนนะคะนี่คือช่วงด้านล่างที่พามาดูนะคะอันนี้คือให้เช่าใช่ไหมคะพี่ให้เช่าแบบไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ห่วงยางนี่40
ห่วงยาง 40 มีขนาดไหนบ้างคะห่วงยาง
ชูชีพนี่ 50ค่ะ มีเล็กกลางใหญ่
เล็กกลางใหญ่เล็กเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เล็ก40
เล็ก40
จัมโบ้นี่50
50
ชูชีพนี้10ได้50หมด
50จำเป็นไหมว่าต้องเล่นกี่ชั่วโมง
ไม่จำเป็นค่ะตลอดเลยค่ะ
อยากเล่นนานก็ไปเลย
บางคนเขาเอาลงไปแล้วก็มานั่งนั่งก็ได้อีกจนค่ำก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหนะคะ ก็คือเหมาเหมาไปเลย
เหมาค่ะ
เป็นยังไงคะกระแสนักท่องเที่ยวเยอะไหม
40 50 ก็ดีค่ะตอนนี้น้ำน่าเล่นมาก
อืม
น้ำสวยปกตินี่เป็นแบบนี้ประจำแต่มาช่วงโควิดน้ำมันไม่ลดไม่มีลูกค้าแต่ตอนนี้นะน้ำสวยมาก
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
นายกก็ทำดีมาก
โอ้โฮนะคะดีไหมปีนี้เขาให้เล่นทั้งเดือนเลยนะ
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมคะเปิดน้ำเปิดประตูระบายน้ำที่เขื่อนปากมูลก็ทำให้เห็นแก่งแบบนี้นักท่องเที่ยวมามันดีกับเรามากไหม
ดีทุกอย่างอำเภอพิบูลก็ดีเศรษฐกิจก็ดี
อืม อืม โอ้โฮ
แม่ค้าก็ได้ขายของเงินก็เข้าเราก็มีรายจ่ายเยอะเราก็ได้เยอะเหมือนกัน
โอ้โฮ ค่ะเอาชวนเพื่อนๆมาเช่าห่วงยางกับพี่หน่อยสิใครที่ยังไม่มามาเช่าพี่ชื่ออะไร
มาเลยนะคะพี่ตุ่มค่ะ
อืมนะคะมาเช่ากันได้นะคะ
ค่ะห่วงยางสีเขียวนะคะ
ราคา ห่วงยางสีเขียว
เล่นได้ตลอดเลยค่ะ
เล่นได้ตลอดนะคะพี่ค่ะขอบคุณนะคะมีแบบนักท่องเที่ยวมีแบบว่ามาขอความช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็มีบ้างค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแผลเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ
อ๋อ
เศษแก้วแก้วบาดอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ลึก
ค่ะแล้วตัวเองได้เล่นน้ำหรือยัง
เล่นแล้วสนุกมาก
อ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้เรามีการเตรียมการว่า ลุ้นว่า1เราจะเปิดได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเราเปิดได้แค่9วันนะคะหลังจากนั้นเมื่อเปิด9วันในปีที่ผ่านมาเรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ถึงหลายร้อยล้านนะคะพอปีนี้ท่านนายกเทศมนตรีเลิกซึกจุนะคะดรท่านนายกก็มีการประสานกับผู้ใหญ่ว่าเศรษฐกิจดีนะแล้วก็มีการวางแผนกันว่าขอเปิด1เดือน
อืม
พอได้1เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็คิดไว้แล้ว1เดือนเราจะทำอะไรบ้างเรามีอะไรบ้างสำหรับที่จะนำความสุขมาให้พี่น้องประชาชนนะคะก็มี เวทีกลางน้ำขึ้นมานะคะท่านนายกก็มีเวทีกลางน้ำขึ้นมาซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะในอดีตท่านบอกว่าสมัยก่อนท่านนายกเคยเห็นก็อยากให้ตรงนี้ฟื้นกลับมาให้กับคนพิบูลได้มีการ
อืม
ได้บรรยากาศเก่าๆคนแก่คนสมัยโบราณหรือพาลูกมาเล่นน้ำและได้นั่งทานข้าวมีความสุขอะไรทำนองนี้เราก็เตรียมในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวร้านอาหารนะคะร้านค้าต่างๆการชุมชนมีส่วนร่วมนะคะและคือเรื่องบอกให้มีรับรู้ช่วยกันรักษาความสะอาดบ้านเรานะคะให้พี่น้องประชาชนการบริการนักท่องเที่ยวรายในราคาที่ยุติธรรมในราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้ค้า ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะในนักท่องเที่ยวทุกท่านได้มาเยี่ยมชมมา แก่งสะพือของเรานะคะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย1เดือนสำหรับการเป็นสงกรานต์แห่งนี้นะคะและเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์เมื่อมาแล้วท่านจะประทับใจในเรื่องของมีของอร่อยให้กินโดยซาลาเปากล้วยเบรกแตกนะคะสินค้าพื้นเมืองของเราและก็บรรยากาศที่ได้รับธรรมชาติล้วนๆค่ะทางเราก็จะมีการดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีในเรื่องของเรื่องสถานที่เรื่องการป้องกันภัยในเรื่องของทางบกทางน้ำนะคะอันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายโรงพยาบาลนะคะและพี่น้องประชาชนค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ค่ะนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว
น่าไปมากๆเลยค่ะ
น่าไปมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้ไปนะคะ ก็รอติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
จะมีการไลฟ์นะคะ ในวันที่ 9 ด้วยนะคะพิธีเปิดอย่างเป็นทางการหลังจากนั้นก็จะเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เล่นตลอดทั้งเดือนเมษายนกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ เชิญชวนละกันค่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปต่อกันนะคะในเรื่องของบัตรทองเพิ่มสิทธิ์ตรวจรักษาโรคนะคะหยุดหายใจขณะหลับด้วยเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกนะคะ โดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะอนุมัติเพิ่มการตรวจวินิจฉัยโรคหยุดหายใจขณะหลับการอุดกั้นหรือว่า OSA และการรักษาด้วยเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกนะคะเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบบัตรทอง30 บาทของเรานั่นเองค่ะโดยโรคนี้นะคะมีสาเหตุจากกล้ามเนื้อทางเดินหายใจส่วนบนหย่อนและยุบตัวขณะหลับส่งผลให้ลมหายใจผ่านได้น้อยหรือว่าผ่านไม่ได้เลยนั่นเองค่ะโดยทำให้เลือดมีออกซิเจนน้อยและมีคาร์บอนไดออกไซด์เกินกว่าปกติเมื่อเข้าสู่สภาวะดังกล่าวแล้วนะคะสมองจะตื่นตัวโดยอัตโนมัติเพราะต้องปรับการหายใจจนไม่สามารถนอนหลับได้ปกติพอตื่นนอนเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายคนอดนอนหรือว่านอนหลับไม่เต็มอิ่มแม้จะนอนอย่างเต็มที่สมาธิความจำหรือสมรรถภาพทางการทำงานก็จะมีการลดลงส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยตรงที่สำคัญค่ะอาจทำให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนเช่นโรคความดันสูงโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าสโตรกนั่นเองนะคะได้เหมือนกันหลังที่บอร์ดสปสช.มีมตินี้แล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจะมีการดำเนินงานเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆนะคะรวมถึงระบบรองรับเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็รอให้ประชาสัมพันธ์ทุกคนนะคะประชาชนของเราได้ทราบอีกครั้งค่ะ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวคงจะได้มาข้อมูลเอามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนนะ
ใช่ค่ะ อืม
คะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่าเวลาที่เราโอนเงินไปแล้วมันผิดบัญชีหรือไม่ก็อาจจะมีบัญชีอื่นที่โอนมาแล้วเขาก็โอนมาผิดบัญชีเหมือนกันปลายทางที่โอนไปกับต้นทางที่โอนไปมันไม่ตรงกันจะทำยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา อืม ค่ะ
เป๊กบอกบ่กล่าวกันเลยบ่มื้อนี้
บ่เป๊กมื้อนี้มื้อหน้าก็เป๊กคือเก่าบ่มีหยังมาการันตีได้ดอกว่ามื้อนี้เราสิบ่เป๊ก ขอแค่ให้ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับการเป๊ก ปะ
อ๋อคุณ
เฮ้ย เดี๋ยวกูหาก่อน
เดี๋ยวก่อน แล้วมึงสิเมื่อจั่งใด
บ่ต้องห่วงเมาบ่ขับอยู่แล้ว
โอ้ยมึงรู้บ่เดี๋ยวนี้เขาห้ามเมาแล้วขับแล้วห้ามปั่นนำ
เอ้าแล้วสิเมือจั่งใด
เฮ้ย มีวิธี
จั่งใดวะ
จั่งใดวะ
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
ไฟฟ้าสร้างความสะดวก อาชีพสร้างรายได้ ความมั่นคงสร้างความสุข การเปลี่ยนแปลงคือการพัฒนาด้านพลังงานที่มั่นคงและยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร พร้อมพัฒนาเพื่อสร้างสุขสู่ชุมชน
ติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมติดตามกันต่อค่ะกับรายการป้องปากอยากเล่านะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์นี้นะเวลาที่เราโอนเงินไปแล้วทีนี้ปลายทางที่เราโอนไปบัญชีมันไม่ตรงกันไงแล้วทีนี้บางทีอาจจะมีเงินจากบัญชีอื่นที่โอนมาโดยที่เราไม่รู้จักเขาก็อาจจะโอนผิดเหมือนกันถ้าหากว่าเกิดกรณีแบบนี้เราจะทำอย่างไรวันนี้เรามีข้อมูลนี้มาแชร์กันทำยังไงบ้างคะน้องแบม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โดยวิธีการแรกนะคะ1เลยเราต้องเริ่มที่การแจ้งปัญหานะคะแล้วก็นำส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้กับธนาคารที่เราใช้โอนเงินนะคะแล้วก็2ค่ะธนาคารนะคะจะมีการแจ้งระยะเวลาที่ใช้ตรวจสอบการโอนเงิน3นะคะธนาคารติดต่อผู้รับโอนเงินผิดเพื่อที่จะยินยอมการคืนเงินให้กับเราค่ะและ4ค่ะธนาคารนะคะจะทำการแจ้งผลการดำเนินการนะคะโดยกรณีผู้รับโอนยินยอมคืนเงินให้กับเรานะคะธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้โอนผิด ต่อไปนะคะกรณีผู้โอนไม่ยินยอมผู้โอนสามารถแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยค่ะและต่อมาค่ะเพื่อออกคำสั่งทางกฎหมายให้กับธนาคารของผู้ที่รับโอนเงินดำเนินการอายัดบัญชีต่อมาค่ะหรือว่าให้เปิดเผยข้อมูลบัญชีให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินทางตามกฎหมายต่อไปเลยค่ะพี่กุ้ง
ค่ะอันนี้ก็คือให้แจ้งเลยนะคะถ้าหากว่ามีการโอนเงินผิดบัญชีแล้วทีนี้หากว่าคนอื่นล่ะคนอื่นโอนเงินเข้ามานะคะหาเราแบบผิดบัญชีเช่นกันนะคะหากมีคนติดต่อจากทางธนาคารนะคะก็ควรที่จะแจ้งว่ามีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเราก็ควรที่จะตรวจสอบเบื้องต้นว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะคะเพื่อที่จะป้องกันการถูกหลอกจากมิจฉาชีพนั่นเองนะคะให้สอบถามว่าจากธนาคารอะไรแล้วก็ชื่อนามสกุลพร้อมกับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้นะคะแล้วก็ปลายสายจะแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นจากการโอนต้องระบุข้อมูลที่สำคัญอย่างเช่นวันเวลาสถานที่จำนวนเงินช่องทางการโอนอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Mobile Banking หรือว่าหลักฐานอื่นๆมากกว่าที่จะสอบถามจากตัวเราเท่านั้นนะคะปลายทางก็ให้แจ้งด้วยรายการบัญชีมากกว่าที่จะเร่งรัดให้เรารีบโอนกลับแบบนี้นะคะก็ควรที่จะสอบถามเขาก่อนจากนั้นก็ตรวจสอบบัญชีว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเงินโอนเข้ามาตามที่เขามีการโทรมาหรือไม่นะคะ แล้วก็หากเกิดกรณีผิดพลาดจากธนาคารที่โอนผิดบัญชี ธนาคารสามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้เอง หากเกิดความผิดพลาดจากพนักงาน ก็ด้วยการกรอกเลขที่บัญชี หรือว่าจำนวนเงินผิดพนักงานผู้นั้นต้องติดต่อไปยังผู้รับโอนนั่นเองนะคะ ก็คือให้ตรวจสอบดีๆก่อน แล้วก็ให้เช็คกับทางธนาคารก่อน
อืม
ไม่ควรที่จะวู่วามในการโอนเงินเหล่านั้นกลับไปหาคนที่โทรมาหาเราณตอนนั้น
ใช่ค่ะ ตอบ
ค่ะนะคะ ก็ตรวจสอบให้ดีก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเวลาที่มีการโอนผิดมาแบบนี้นะคะ
อืม
สิ่งแรกเลยตั้งสติให้ดีตั้งสติให้ดีนะคะคุณผู้ชมคะตั้งสติเสร็จแล้วก็ควรที่จะไตร่ตรองเรื่องของข้อมูลต่างๆ
ค่ะ อืม
ที่มีการโอนมาว่ามันเป็นข้อมูลตามที่เขามีการแจ้งมาหรือไม่แล้วก็เช็คให้ดีในปลายทางและที่สำคัญบางทีน่ะเวลามีเงินก้อนโตโอนเข้ามาหาเราน่ะเราก็จะมีความตกใจแล้วก็อาจจะเก็บเงินนั้นไว้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ของเราไง
อา ค่ะ
เราก็ควรที่จะโอนกลับไปหรือว่าเช็คกับธนาคารให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการป้องปากอยากเล่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงาน NBT TV อีสานต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมเฉลิมฉลองมหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 สนุกจัดเต็ม